สวัสดีครับ กับเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ สิบสอง องศา ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะครับ แค่ยกขาไม่ขึ้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้เราจะไปไหนกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย็นสบาย
สิบสอง องศาครับวันนี้ อากาศกำลังดีครับ
อย่าให้แซงอย่าให้แซง
มากับพวกนะครับสามคน จะไปสมทบกับ กลุ่ม ที่แยกห้องอ้อนะครับผม โคตรหนาว สองนิ้วหน่อยป๋าสองนิ้วหน่อย
ใจตามข้อความละ
ดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนาว
สวัสดีครับใจตามข้อความรอบตัดเดี๋ยว
อ่า
ขาแข็งงน
แข็งว่ะ
อ๋อเมียเมียบ่า
มาครบแล้วนะครับ
โดนปั่นตัวเอง
ไปเราออกตัวกัน
ไปเบาๆเลย ทริปแรกของปีครับทริปแรกของปี อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
หนาวที่หนาวที่หายเลยครับหนาวจนแข็งเนี่ยตอนนี้ โคตรหนาว หายหนาว หนาวอย่างนี้ต้องกระแทกสัก สามสิบหรือเปล่าครับ
ภาพส่งภาพ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ผมตั้งเขาไว้ทุกวันนะ ที่น้าได้ปานอยู่ที่น้ำไปพะเยาเถอะ
ยะ
กับที่ไหนได้ไปพะเยาพอรอนอกมา เอาละครับเดี๋ยวอยู่บนนู้นไทยเถอะ ไม่พวกทุกอย่าง
มุกไม่ว่ะ
ฝากถึงให้แน่นนะครับวันอาทิตย์หน้าเจอกันดอยตุง
ไอ้ยะ ฝันลูกจะหายไปแล้วครับ
ครับไปกันครับ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวไปไปท่า
เอา
เดี๋ยวจะเอา
พี่โดงพี่โดง
ไปรับ
สันแดนครับ เอ็มครับ เอ๊ ฝันเอาหมวกไม้ก็เดี๋ยวพวกนี้ หมวกไม้ครับ
โอ้ป่าแนบ
ฮะ
ป่าแนบครับ
เอาหมวกไอ้เน็ต
โอ้ป่าแนบบอกเพื่อ
โอ้เกิดเรื่องหมวกใหม่
ปั่นเลี้ยวขึ้นเห็นห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ไปเลยครับไปเลย สวยครับสวย เนินชันเนินแรกครับ ขึ้นมาเลย
เนินแรกหมดแล้วครับ เนินแรกก็หมดแล้ว
เนินซึมเนินซึม
ได้ได้สบายสบาย เรื่อย
ขามือใหม่
ไปเรื่อยๆ
ไม่เชื่อหรือเปล่าครับนี่
โอ้ปากบอกไม่ฟิตไม่ฟิต
หาเกียมป้าละตรงนี้ <laughs> วิ่งเย็นมันละ
นึกถึงตอนขึ้นเลยตรงที่หามาไม่เอาไหม
เดี๋ยวจะคิ้วกินนะ
ขอเกียร์เพิ่มได้ก่อน เห็นกันหน้านี่ผมเคยช่วยเกียร์ขอเกียร์ไม่ช่วยได้ก่อน อันนี้ไอ้เน็ตอ่ะ
ชดเนอร์
หัวหน้าทีมเป็นปีนี้เขาเปลี่ยนหลักให้หลัก
ขึ้นอยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่
หนาวโคตรเลยครับ
อาการมันเป็นยังไงครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เย็นครับดูมือแดงหมดแล้วครับ
แม่หนูขอผ้าห่มผืนนั้นได้ไหม แรงอยู่ไหน
นอนอยู่ห้องดีๆไม่ชอบครับ
ชอบเหนื่อยๆครับ มันไม่เหนื่อยนะ
วันนี้สองคันกัน
เหมือนสองคนนี้เขาจะฟิตนะครับ ฟิตจัดหรือเปล่าฟิตจัดหรือเปล่าครับป๋า ใจเย็นครับใจเย็น
แข็งแล้ว
อัพมาขนาดนี้อย่ายอมเสียนะครับ
จะเสียชื่อหมดแล้ว โอ้ย
ขอแล้วรอขอแล้วรอ ไป ไปห้อง เออลงดอยแล้ว
เอาครับป๋าครับ
สู้ตายสู้ตาย
อันนี้เป็นเราต้องตามแล้วครับผม กลุ่มเป็นเราต้องกำลังตามครับ ผู้นำ breakaway สองคนข้างหน้าครับตอนนี้
โคตรหนาวครับ ไม่ไหวแล้วอยากอยากแช่น้ำร้อนแล้ว มาเลยครับมาเลย
เข้าเส้นแล้วครับเข้าเส้นแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยเอาเดี๋ยวเตรียมถ่าย
สวยอยู่นะ
มันก็ได้ feel ไปแหมแบบแล้วในบรรยากาศอ่ะ
อยู่ บ่อน้ำ
บนน้ำผู้ร้อน
อุทยานเขาเรียก บ่อน้ำพุร้อนธรรมศาสตร์
เออพอไอ้น้ำนี่ เข้าไปพอขั้นจออ่ะ
เจ้า
อุทยาน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็จะได้วิ่งไปก็
สวยนะเนี่ย
เสกโลโซฮะ
มาเข้าดีเอานะ
ไป เหยาะสู่ยูนิเฟมเหรอ เดี๋ยวโซขึ้นเออไป
สักนิดเดี๋ยวนี่สบายมากเลย
ร่างกายยังไม่พอ
ขึ้นใหญ่ครับขึ้นใหญ่
ตบลงกล้องอยู่ข้างหน้า
ผมมดเหมือนกันนะผมไม่ชอบแปดแต่ แปดสี่ปอย ขอสามสิบสี่เถอะเฮ้ย
เกือบไม่ไหว
เห็นกล้องเลยโย่
คิวจะกินละ
เหมือนผมมาแรกๆเลยพี่
เหมือนจะไม่รอด
เป็นไงครับทริปแรก เป็นไงครับ
สุดยอด
ชิวๆนะครับเนาะ
ไหวไหว